สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับกล้องตัวนี้นะครับ Insta สามหกศูนย์ X สี่ Air นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึง สิบ ข้อดีที่ทำให้เลือกซื้อกล้องตัวนี้นะครับ Insta สามหกศูนย์ X สี่ Air โดยเฉพาะวันนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี่เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะว่าอะไรวะ เพราะว่าตัวนี้นะครับ ไม่อยากจะบอกเลยว่าตัวนี้ได้มาในราคา แปดพันเก้าร้อย คือแบบโดนมากนะครับ อันนี้คือข้อดีข้อแรกนะครับ ก็คือในเรื่องของราคานะครับ ซึ่งอันนี้หมายถึงราคาปกตินะครับ แต่ถ้าวันนี้ก็ราคาอาจจะไม่ปกตินิดนึงนะครับ ตัว Insta สามหกศูนย์ X สี่ Air ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ราคาถูกสุดและก็คุ้มสุดเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัว X สี่ ด้วยก็ได้นะครับ อย่างน้อยเขาชื่อเหมือนกันใช่ป่ะ เมื่อเทียบกับตัว X ห้า นะครับสำหรับราคาเปิดตัวนะครับเขามีราคาอยู่ สอง แบบนะครับ แบบ Standard ก็คือมาแค่ตัวกล้องแบบพี่นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเป็นราคา bundle นะครับที่มีอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับตัว X ห้า เลยนะ ตัว X ห้า เนี่ย หมื่นแปดพัน อ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าและก็น่าใช้ที่สุดในเรื่องของราคานะครับ ส่วนข้อที่สองก็คือในเรื่องของขนาดและน้ำหนักนะครับ มีตัวนี้อยู่พอดีนี่ครับ ซึ่งตัว X สี่ Air เนี่ยเขามีขนาดที่เล็กลงนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับ เรียกว่าเบาขึ้นหรือเบาลง น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมนะครับ ในขณะที่ตัวนี้ X สี่ นี่อยู่ที่ สองร้อยสาม กรัมนะครับ ส่วนตัว X ห้า อยู่ที่ สองร้อย กรัมนะครับ ถ้าเทียบแล้วก็น้ำหนักก็เบาลงนะครับ แต่ที่สำคัญคือพี่อ้าวปิด แต่ที่สำคัญนะ พี่รู้สึกว่าขนาดที่เล็กลงเนี่ยเป็นอะไรที่น่าใช้มากขึ้นนะ เพราะว่าคือด้วยความเล็กอ่ะ พอมันเล็กลงเนี่ยมันพกง่ายอ่ะ แล้วก็นอกจากมันพกง่ายแล้วมันก็ไม่เกะกะด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่พี่รู้สึกว่า X สี่ Air เนี่ยน่าใช้นะครับ ส่วนข้อที่สามก็คือในเรื่องของนี่ครับเลนส์นะครับ ปกติอย่างตัว X สี่ เนี่ยถ้าเลนส์แตกเลนส์เป็นรอยหรือเลนส์แบบมีรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยมีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเราก็ต้องส่งศูนย์เท่านั้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีตัว X ห้า ที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนเลนส์เองได้นะครับ ซึ่งตัว X สี่ Air ก็มีสเปคแบบนั้นก็คือถ้าเนี่ยครับถ้าเลนส์เราเสียหายนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเลนส์เองได้นะครับ อันนี้คือข้อดีที่พี่ว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันมาลดข้อจำกัดในเรื่องของความเสี่ยงอะอย่างน้อยก็เปลี่ยนเองได้นะครับ ส่วนข้อที่สี่นะก็คือในเรื่องของขนาดเซ็นเซอร์นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ของตัว X สี่ Air เนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับตัว X สี่ ทำไมพี่เทียบกับตัว X สี่ เพราะว่าเขาชื่อเดียวกันนะครับ X สี่ กับ X สี่ Air เนี่ย ตัว X สี่ เนี่ยขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งส่วนสอง นิ้วนะครับ ตัว X สี่ Air เนี่ยขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดแปด นิ้วนะครับ ข้อดีก็คือทำให้เขาได้ภาพที่สวยคมชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีกว่านะครับ ส่วนข้อที่ ห้า คือในเรื่องของระบบ Active HDR นะครับ ซึ่งทั้ง X สี่ และ X ห้า นะครับ ถ้าเราเปิดใช้ Active HDR นะครับ จะสามารถถ่ายได้แค่ ห้าจุดเจ็ดเค นะครับ ส่วนตัว X สี่ Air เนี่ย Active HDR ของเขาเนี่ยสามารถถ่ายได้ แปดเค นะครับ ส่วนข้อที่ หก นะครับก็คือในเรื่องของระบบกันน้ำนะครับ ซึ่งตัว X สี่ Air เนี่ยสามารถกันน้ำหรือลงน้ำได้ลึกถึง สิบห้า เมตรนะครับ เมื่อเทียบกับตัวนี้ พี่ชอบเทียบกับตัวนี้นะ X สี่ เพราะว่าพี่มีตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว X สี่ เนี่ยสามารถลงน้ำได้แค่ สิบ เมตรนะแบบไม่มีเคสนะ แต่ตัว X สี่ Air นี่ก็พัฒนาขึ้นนะครับ สามารถกันน้ำได้ลึกกว่านะครับที่ สิบห้า เมตร ส่วนข้อที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทั้ง สาม ตัวนะครับ ทั้ง X สี่ X ห้า แล้วก็ X สี่ Air เนี่ยก็มีฟังก์ชันนี้ด้วยกันทั้งหมดนะครับ แต่พี่ก็ถือว่านี่คือเป็นข้อดีของกล้องทั้ง สาม ตัวแล้วกันนะครับ ก็คือระบบ Pre Shooting นะครับที่เขาสามารถถ่ายให้เราล่วงหน้าได้นะครับ สามารถถ่ายได้นานถึง สามสิบ วินาทีนะครับ ฟังดูอาจจะดูน้อยนะ แต่ถ้าลองนับหนึ่งถึงสามสิบ แบบทหารนับอ่ะ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม อะไรเงี้ย สามสิบ วินี่คือนานนะครับสำหรับการถ่าย Pre Shooting นะครับ แล้วก็ข้อที่ แปด ก็คือเป็นคอนเซปต์ของกล้อง สามหกศูนย์ เลยนะ ก็คือ Shoot First Frame Later นะครับ ก็นั่นแหละ ก็ทั้ง สาม ตัวนะครับ X สี่ X ห้า จริงๆ ทุกตัวนะครับของ สามหกศูนย์ เนี่ยคือเขาถ่ายแบบไม่ต้องเล็งอ่ะ แต่บางทีอาจจะต้องคิดนิดนึงว่าเวลาเรามา reframe ทีหลังเนี่ยเราอยากจะได้ภาพแบบไหนอะไรเงี้ย แต่ก็นั่นแหละครับ ข้อดีก็คือถ่ายไปก่อน แล้วค่อยมา reframe ทีหลังนะครับ ส่วนข้อที่ เก้า อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติพิเศษของกล้อง สามหกศูนย์ เหมือนกันนะครับ ก็คือเอฟเฟกต์ฟังก์ชันไม้เซลฟี่แบบล่องหนนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ดูเหมือนว่าเรามีคนถ่ายให้เราตลอดเวลา ทั้งๆที่เราแบบถือกล้องเองนะ โดยการแบบถือไม้เซลฟี่อะไรเงี้ย แต่ไม้มันล่องหนทำให้เราได้ภาพที่แบบดูเหมือนมีคนถ่ายให้อะพี่ว่าอันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่เหมาะสำหรับคนที่ทำงานคนเดียวนะครับ แบบพี่เวลาเราถือกล้องถ่ายใช่ป่ะ บางครั้งเราไม่อยากให้เห็นไม้เซลฟี่ หรือเราไม่อยากแบบเอามือไปแบบเนี้ยแล้วเห็นแบบเรากำลังถือกล้องใช่ป่ะ การใช้กล้อง สามหกศูนย์ เนี่ยพี่ว่าฟังก์ชันเอฟเฟกต์ selfie stick ที่แบบล่องหนได้นี่เป็นอะไรที่ work มาก แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับนี่ชิปตัว Insta สามหกศูนย์ X สี่ Air เนี่ยเขามี built in wind guard ก็คือตัวกันลมสำหรับไมโครโฟนนะครับ ซึ่งตัว X สี่ ไม่มี ซึ่งก็จะช่วยทำให้เสียงที่เราได้นะครับ จากการบันทึกเสียงโดยใช้กล้องตัวนี้นะครับ Insta สามหกศูนย์ X สี่ Air เนี่ยเคลียร์ขึ้นชัดขึ้นนะครับ แม้ว่าจะมีลม นี่คือ สิบ ข้อดีหรือเหตุผล สิบ ข้อที่พี่คิดว่าเป็นเหตุผลที่เพียงพอสำหรับที่จะซื้อกล้องตัวนี้นะครับ Insta สามหกศูนย์ X สี่ Air ถ้าใครมีความเห็นอะไรยังไงกับตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ X สี่ Air ตัวนี้ลองคอมเมนต์ให้พี่ฟังหน่อยแล้วกันนะครับว่ามีข้อดีอย่างอื่นอีกไหมที่ทำให้ซื้อ Insta สามหกศูนย์ X สี่ Air